สวัสดีครับวันนี้จะมาขอพูดถึงผลดีผลเสียจากการเปลี่ยนขนาดของยางนะครับ คือขนาดของยางเนี่ย โดยรถปกติแล้วเนี่ยที่ติดมากับโรงงานนะครับ ติดงานนะครับ เป็นขนาดที่เหมาะสมนะสำหรับการใช้งานแบบครอบคลุมทุกอย่างนะครับนะประเภทเกาะถนนได้ระดับหนึ่ง บรรทุกได้ระดับหนึ่ง นะครับ แล้วก็สิ้นเปลืองน้ำมันนะระดับหนึ่งอย่างเงี้ยนะฮะแต่คือมันทุกอย่างเลยนะฮะแต่คิดว่าคงจะเด่นๆไม่ได้สักอย่างหนึ่ง เพราะเหตุนี้มันเลยเกิดยางขนาดต่างๆขึ้นมาเพื่อ support กับความต้องการของเรานะครับ นะ วิธีการเลือกของยางที่จะมาเปลี่ยนแทนนะไม่ควรจะฉีกหนีจากขนาดของเดิมมากจนเกินไปนะฮะ สมมุติว่ายางของเดิมเนี่ยถ้าเป็นยางมัดเนี่ยสมมุติว่า30เนี่ยของเดิมใส่มา30เนี่ยนะยางมัดยางลุยออฟโรดนะครับ นะยกตัวอย่าง ก็คือว่าสมมุติว่าของเดิมติดมา30เราซัดไป35อย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ถึงว่ามันจะไม่ชนซุ้มล้อเราก็จริงนะครับแต่มันก็มีอัตราแลกเปลี่ยนอย่างอื่นเช่นเฟืองท้ายต้องกินพลังงานมากขึ้น นะเพื่อที่จะฉุดตัวล้อยางเนี่ย ที่ซึ่งมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วย ให้หมุนไปซึ่งก็แน่นอนเฟืองท้ายน้ำมันนะทุกอย่าง หมดเร็วหมดเปลืองไปด้วยเราเปลี่ยนยางไม่ใกล้เคียงกับของเดิมนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของยางเปลี่ยนจากของเดิมมากเกินไปจะมีผลเสียต่อการใช้งานดังนี้นะครับผม นะก็คือถ้ายางขนาดเล็กเกินไปจะทำให้รับน้ำหนักได้น้อยลงเปลืองน้ำมันมากขึ้น ระบบหรือมาตรวัดต่างๆก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับ คาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงหมดนะก็คือวงล้อมันจะเล็กลงนะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่ายางใหญ่เกินไปอาจจะทำให้พวงมาลัยหนักขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าความเร็วอาจจะมันต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการผลักล้อนะครับความเร็วก็จะลดลง นะฮะ หรือว่าอาจจะมีเบียดซุ้มล้อบ้างในกรณีที่ไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้วัดขนาดก่อนซุ้มล้อก่อนนะครับนะและระบบมาตรวัดความเร็วก็จะผิดเพี้ยนไปด้วย นะครับ สุดท้ายนี้การเปลี่ยนยางขนาดใหม่ นอกจากจะทำให้สวยงามและมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วคุณไม่ควรลืมคำนึงถึงความเหมาะสมในการใช้งานด้วยนะครับนะอีกอย่างที่สำคัญนะครับอย่าลืมศึกษาเรื่องกฎหมายนะครับ กฎหมายมีกฎหมายเขียนไว้นะครับว่าห้ามตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับเช่นออฟโรดห้ามสูงจนเกิน120อะไรเงี้ย150อะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่แน่ใจตรงนี้นะครับ นะซึ่งตรงนี้เราควรศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจแต่งรถนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับนะไม่มากก็น้อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ